สวัสดีค่ะพี่น้องที่รักเจอกันอีกนะคะตามสัญญาเนาะแล้วก็พี่น้องก็ทักมาขอสูตรล่างสูตรอะไรมันต้องตาม step เนาะอาจารย์ก็ทำให้ตาม step นี่แหละนะ ทำให้แล้วเนาะก็เอาทีละอย่างนะคะ วันนี้อาจารย์ก็ทำสูตรล่างมาให้ตามคำขอเนาะพี่น้อง ก็ ทุกอย่างนั่นแหละอาจารย์จะทำให้หมดเข้ามาแล้วอย่าลืมนะคะกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้อาจารย์ด้วยนะคะคนละ1แชร์เนาะเพื่อว่าท่านใดที่เขากำลังทุกข์ร้อน เล่นหวยไม่เคยถูกเลยไม่เคยได้เลยหรือว่าเขาอยากจะเข้า VIP เนาะเข้า VIP ก็ได้เลข5หาง6หางประมาณนั้นอาจารย์ก็จะให้ได้แค่นั้นถ้าอยากปลดหนี้ก็เข้ามาเลข5หางเนาะ ก็ ตัวเด่นก็จะทำเครื่องหมายไว้ให้ดอกจันเนาะบนคือบนล่างคือล่างนะบางทีมันก็จะเข้าบนด้วยล่างด้วยบางทีก็จะเข้าตัวรองบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีอย่างนี้แหละพี่น้องเพราะว่าเลขอ่ะมันผันผวนอยู่ตลอดเวลาทุกคนต้องเข้าใจข้างบนขึ้นไป6คนก็จับได้เลขซ้ำกันประมาณ4คนเนาะจะเป็นอยู่อย่างนั้นตลอดนะหวยข้างบนอ่ะแต่ข้างบนเมื่อข้างบนมันมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ข้างล่างก็ต้องเข้าเนาะเหมือนงวดที่แล้วเนาะ ไม่ว่าไปที่ไหนอ่ะถ้าหากว่าข้างบนมีปัญหาเกิดอะไรเงี้ยเราไม่ต้องพูดว่าเกิดปัญหาอะไร ข้างล่างจะต้องเข้าเนี่ยเข้าแบบนี้เห็นไหมคะเนี่ย ที่จริงมันต้องได้ทั้งบนทั้งล่างนะ3ตัวด้วย ก็ถ้าไม่มีปัญหาอะไรนะตรงๆพี่น้องได้อยู่แล้ว3ตัว3ตัวตรง2ตัวตรงบนล่างวิ่ง งวดนี้ก็ได้วิ่งล่างเนาะได้วิ่งล่างแล้วก็37ล่าง แล้วก็ใครอยากจะเข้ามาก็เข้ามาโทรมา แคปอันนี้ไว้เนาะแคปอันนี้ไว้นะคะมีอะไรก็จะได้โทรหาอาจารย์ได้ <coughs> ขออภัยค่ะดวงสมพงษ์ก็จะได้คุยกันเนาะ คนเราถ้าไม่ได้มีโชควาสนาต่อกันนะไม่ให้เดินสวนกันก็ไม่รู้จักกันนะมันเป็นเรื่องจริง ถ้าหากโทรมาแล้วอาจารย์มีแอดมินนะคอยรับโทรศัพท์แต่ถ้าพี่น้องโทรมาแล้วได้คุยกับอาจารย์อาจารย์เชื่อมั่นว่ามันเป็นดวงสมพงษ์ที่จะรวยไปด้วยกัน <coughs> อากาศมันเย็นพี่น้อง <coughs> พออากาศเปลี่ยนอาจารย์จะเป็นแบบนี้ไอนะคะ แคปเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เบอร์โอนก็จะเป็นเบอร์นี้เนาะเข้า VIP ตลอดชีพเนาะเนี่ยแล้วก็ไลน์มันจะต้องโทรคุยกันก่อนแล้วก็ add ไลน์กันเนาะไลน์ก็จะเป็นไลน์ ส่วนตัวนะ ไม่ใช่เป็นไลน์ เขาเรียกว่าไลน์กลุ่มไลน์กลุ่มอาจารย์ไม่ทำมีปัญหาเรื่อย ปัญหามีเจ้ามือเข้ามามี มิจฉาชีพเข้ามาชวนไปทำนู่นทำนี่ <coughs> พี่น้องของอาจารย์ก็ส่วนมากก็จะเป็นสวเนาะสวสูงวัย แล้วก็จะเชื่อคนง่ายเมตตาคนง่ายคนขี้สงสารประมาณนั้นน่ะแล้วก็จะเสียรู้เพราะฉะนั้นใครอะไรมาก็แล้วแต่เบอร์โทรถ้าไม่ใช่เขาให้ไว้ถ้าไม่ใช่เบอร์พวกนี้ก็อย่าไปเชื่อเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีเบอร์เข้ามาทำอยู่ในไทยละมิจฉาชีพอยู่ในไทยเยอะมากตอนนี้หลั่งไหลเข้ามาเมืองพุทธเมืองดีเมืองไทยคนใจดีโรงพยาบาลดีรักษาดีทุกสิ่งทุกอย่างดีหมดเนาะอาหารการกินเขามาอยู่ที่นี่ <coughs> มันกฎมันไม่หนักเหมือนต่างชาติ เพราะฉะนั้นระวัง ถ้ามีเบอร์แล้วมันมีตัวหน้าเป็น13หลักทั้งหมดรวมกันแล้วไม่ได้10หลักก็ให้ระวัง ประมาณนั้นเนาะ <coughs> ที่แล้วเนาะให้วิ่ง7นะเข้า7ออก37เนาะ แล้วก็ก่อนหน้านู้นก็เข้ามาเรื่อยๆเนี่ยยังไม่ผิดหรอก VIP ของเราอะได้ตลอดอะมันจะเป็นตัวรองหรือตัวเด่นอะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าเข้านะ งวดนี้ก็ยิ่งมั่นใจ งวดนี้ มันมีปัญหาไปแล้วรอบนี้ต้องโดนปล่อยเป็นของอาจารย์แน่ๆใครโชคดีที่ได้เข้ามาเป็น VIP รอบเนี้ยต้องปังต้องรวยรวยส่งท้ายกันแค่นั้นเราไม่ต้องพูดอะไรมาก37ตรงๆเนาะ เนี่ย7อะไรก็แล้วแต่ถ้าอาจารย์มั่นใจมันจะอยู่ข้างหน้านะพี่น้องนะอาจารย์จะเอามาไว้ข้างหน้า0นี่ก็มั่นใจนะแต่มันไม่เข้าเข้า3ทั้งที่3ไม่มีเลยนะเห็นไหมอาจารย์ชอบมากคือ3พี่น้อง VIP ก็เลยได้3นะตามนั้น เลข3 4ตัวนะ7 2ตัว4 2ตัว1 2ตัว9 3ตัว5 1ตัว2ตัว2 2ตัว0 2ตัว 6 1ตัวชอบอันไหนก็จัดไปนะคะ เนาะตามนั้น ดูแมวให้หน่อยนะใครอยู่ข้างนอกอะค่ะ แคปค่ะพี่น้อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แคปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ ถึงคิวเลขวิ่งนะคะพี่น้อง รอเลขวิ่งนะคะ เลขวิ่งสำคัญที่สุดสำหรับพี่น้องเล่นสูตรโต๊ดเนาะสูตรโต๊ดเนี่ยเล่นได้ตลอดชีพจนกว่ารัฐบาลจะเลิกอย่างที่บอก ทำไมถึงกล้าพูดใน YouTube ก็ห้ามพูดนะไอ้พวกเกินร้อยเกินพันเกินหมื่น อันนี้พูดได้เพราะว่าอะไรไม่โดนเขาตัดเพราะว่ามันครอบคลุมหมดเลย36หาง ตั้งแต่0ถึง9 เนี่ย1 ถึง 9 1 ถึง 0นั่นแหละ มันจะครอบคลุมหมดขอให้รู้ว่าเลขรางวัลที่1อ่ะคือเลขอะไรภายใน3ตัวอันนี้พี่น้องได้เงินแน่ๆ แล้วได้เยอะด้วยนะ เลข3ตัวเนี่ยไม่ตรงทั้งตรงทั้งโต๊ดนั่นแหละ ได้เงินแน่ๆแล้วก็ ใครอยากเข้า VIP ก็โทรเข้ามา โชคดีได้คุยกับอาจารย์ก็ถือว่าดวงสมพงษ์กันอย่างที่บอกเนาะรวย งวดนี้มั่นใจขนลุกอีกไม่ใช่หลักหนาวนะพูดถึงเลขนึกถึงเลขที่มันมางวดเนี้ย พี่น้องอาจารย์คิดว่าพี่น้องต้องได้เงินกันแน่ๆ สำหรับ VIP ก็จะทำให้ได้อย่างเงี้ยตลอดไปเนาะไม่ว่าจะหลุดข้างบนมั่งแต่เข้าข้างล่างหลุดข้างล่างเข้าข้างบนแล้วโชคดีก็อาจจะได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะเข้าทั้งบนทั้งล่าง เราเลข <coughs> หลักร้อยอาจารย์ให้แล้วเนาะ หลักร้อยตามนี้นะพี่น้อง แคปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0หลักร้อยเข้าดีนะจะบอกให้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้เขียนเนี่ยนะคะ เนี่ย อาจารย์เขียนซ้ำเนี่ยบางทีแก้ไขที่ผิดนะไม่ใช่อันนี้อย่างเงี้ย เข้าตลอด อันเนี้ยหลักร้อยหลักร้อยหลักหน่วยหลักร้อยหลักสิบเนี่ยหลักร้อยหลักสิบหลักร้อยหลักหน่วย เนาะ เนี่ยอันเนี้ย110 100หน่วย อันนี้ไม่เข้าอันนี้เข้า รู้สึกจะ989อะไรสักอย่างเนี่ย <coughs> อันนี้ไม่เข้าขีดเลยถ้าไม่เข้าเนาะเป็นรอบนี้ แต่ไอ้ที่ขีดไม่เข้าเนี่ยพี่น้อง มันเข้าไอ้นี่นะ มันเข้า3ตัวหน้า3ตัวท้ายนะ ได้เยอะด้วยนะดีกว่า2ตัวอีกนะ3ตัวหน้า3ตัวท้ายเพราะฉะนั้นงวดที่แล้วเนี่ยมันเข้าล็อก2เนาะ2มีทั้ง2 2 4 2อะไรสักอย่างแล้วก็2 4 9อะไรสักอย่าง2 3 9อะไรสักอย่างเนาะ <coughs> นี่2 4 2 2 3 9เนี่ยเข้า อันนี้เป็นอันนี้ <coughs> แคปค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0อ่ะก็ อาจารย์ก็จะทำมาให้เรื่อยๆเนาะอันนี้แคปแล้วเนาะอันนี้แคปหรือยังอันนี้ก็อันไหนที่อาจารย์ชอบก็จะมาไว้ข้างหน้า พี่น้องก็พิจารณาเอาคนเรา ส่วนมากจะมีสูตรของตัวเองอยู่แล้ว ดูอยู่แล้วรู้อยู่แล้วเนาะว่าของตัวเองเป็นยังไงเนาะเพราะฉะนั้นก็ ถ้าชอบเหมือนอาจารย์ก็จัดไปแต่ถ้าไม่ชอบก็มีเลขอะไรเป็นของตัวเองเนี่ยก็ จัดไปสูตรเนี่ยมันเข้าอยู่แล้วล่ะมันเข้าเยอะ เห็นไหมคะ อาจารย์มาไว้ข้างหน้าเพราะอาจารย์ชอบ อันนี้ออก987เลยนะ ออก9ออก978หรืออะไรสักอย่าง798อะไรสักอย่างนี่แหละเนี่ยเข้า3ตัวตรงๆนะ อันนี้ก็9 6 6 4 6 3อะไรสักอย่าง น่าจะเป็น696เหรอ696เนาะเบิ้ลหามอะไรสักอย่าง อันนี้น่าจะเป็นเบิ้ลหามตองอะไรสักอย่าง <coughs> แล้วก็เป็นรอบนี้เนี่ย4145เนี่ย ไม่เข้า3สูตร แต่มันกระโดดไปเงี้ยเพราะว่ามีปัญหา <laughs> มีปัญหาพี่น้องนะ แค่พูดได้แค่นี้อ่ะแล้วก็มาอันนี้ สูตรเนี่ยเข้าตลอดกาลเข้าจนกว่ารัฐบาลจะเลิก เรียกว่าเชื่อมั่นได้เชื่อใจได้สูตรเนี่ย10สูตรอาจจะผิดสัก2สูตรเพราะว่ามันจะมีเต็มพิกัดอ่ะ เข้าใจไหมพี่น้องเข้าใจไหมว่าสูตรเนี่ยมันจะถึงเวลาของมันอ่ะถ้าพี่น้องทำพี่น้องต้องทำเอาไว้เลยพี่น้องก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆว่าอันนี้เข้าแค่ไหนแล้วอันนี้เข้าแค่ไหนแล้วมันเคยเข้ากี่ครั้งแล้วมันหยุดมันเคยเข้ากี่ครั้งแล้วผิดพี่น้องต้องดูเพราะมันตั้ง9สูตรนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9สูตรเนี่ย มันจะเข้าประมาณ 4-5 ครั้ง 5-6 ครั้ง 7-8 ครั้งเนี่ยมันเข้าแล้วมันก็จะหยุดเนาะอ่ะตามนั้นอ่ะมีสายเข้าลายเข้า อ่ะอาจารย์ก็ตามนี้เนาะก็ดีใจกับพี่น้องด้วยเนาะที่แล้วที่ได้แล้วก็ใครอยากเข้า VIP ก็ทักเข้ามาอาจารย์จะพยายามรับทุกคนที่เข้ามาถือว่าทุกคนโทรมาเป็นคนโชคดีแต่ถ้าหากว่า <coughs> ไปเจอแอดมินก็โทรมาแล้วกันนะให้ได้เจออาจารย์ถือว่าท่านโชคดีบางคนครั้งเดียวนะได้คุยกันเลยอ่ะวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงโชคดีวันพุธนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ